ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เจาะ 13 บทสรุปหงส์แดงเจ๊าอาร์เซนอล 1. ผมสารภาพตามตรงว่าเปิดดูทีวีมาก็ครึ่งหลังแล้ว เห็นสกอร์แล้วก็ถอดใจ แต่พอดูฟอร์มการเล่นไป 5 นาทีของครึ่งหลัง ไอ้เชี่ยเรากดอาร์เซนอลอยู่เลยนี่หว่า ลิเวอร์พูลของแท้กลับมาสถิตที่แอนฟิลด์อีกครั้ง ฟอร์มแบบนี้แหละที่พาแฟนคลับตัวเล็กๆอย่างผมไปสู่แชมป์ยูฟ่าพาให้ผมเบิกตาโพร่งประกายมองรูปแบบการเล่นอย่างแพรวๆดุดันบทขยี้บี้ทุกเม็ดเชกเช่นเดียวกับดนตรีเฮฟวี่เมทัล 2. ไอสัตว์อันดับหนึ่งของตารางไม่ใช่มะม่วงโว้ยดังนั้นแม่งก็ร่วงได้ ผมพูดกับตัวเองแบบนั้นแหละ ตอนนาทีที่ 50 ของเกมแม้สกอร์จะตามหลังอยู่ 1-2 แต่ลิเวอร์พูลแม่งกดอาร์เซนอลยับแทบไม่ได้จับบอลลิเวอร์พูลครองบอลมากกว่าที่ 60% ถ้าเป็นช่วงลิเวอร์พูล peak ๆเราคงคิดว่าแม่งน้อยจังวะ แต่เฮ้ยนี่คือวัดกับอันดับหนึ่งของตารางนะ เขามีโมเมนตัมเต็มสูบทีมเรามีแต่ความสึกหรอ 3. นาทีที่ 54 ดอกไม้ที่ชื่อความทุ่มเทก็ผลิบาน หลังจากขย่มอยู่นานในที่สุดทีมกูก็ได้จุดโทษโมฮัมเหม็ด ซาลาห์รับหน้าที่สังหาร แต่ชิบหายครับพี่น้อง ปกติแล้วซาลาห์ยิงจุดโทษไม่เคยพลาด 3-4 ฤดูกาลที่ผ่านมาสถิติจุดโทษของบังโมคือพลาด1ครั้งต่อ 20 ลูก อันนี้สถิติแบบลวกๆนะครับ แต่มันแทบไม่พลาดเลยจริงๆ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้บนโลกฟุตบอล นักเตะค่าเหนื่อยที่แพงที่สุดของลิเวอร์พูลพลาดจุดโทษ 4. ความหวังของแฟนบอลพังครืนลงมา แต่ความหวังของนักเตะไม่ เจอร์เก้น คล็อปป์เปลี่ยนอัลคันตาร่าลงมา คลาสบอลของมาเอสโตรไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้อยู่แล้ว พี่แกลงมาก็จัดอย่างโหด จ่ายบอลแบบไซก้อย ผมอยากจะ replay มาดูซ้ำๆว่ามันทำไงจะเอาไปใช้บ้าง กองกลางของเราสู้เขาได้เลย ฟาบินโญ่โคตรเขี้ยวลากดิน เตะนักเตะอาร์เซนอลยับเลย ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ใช่เรื่องน่าภูมิใจนะโว้ย 5. เอาละมาพูดถึงเรื่องกองกลาง เกมนี้ลิเวอร์พูลเหมือนจะเล่น2ระบบว่ะพี่น้อง อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์โดนจับโยกมากลางบางโอกาส ผมไม่มั่นใจว่าเป็นตอนเราขึ้นเกมหรือสลับมารับ แต่ดูทรงแล้ว JK น่าจะต้องการแก้ไขเกมรับที่เป็นจุดอ่อนของอาร์โนแล้วสลับให้คนอื่นไปยืนแทน หรืออะไรทำนองนั้น ตาม JK ไม่ทัน แต่บอกคำเดียวว่ากลยุทธ์นี้สุดตีน 6. ฟีร์มิโน่คือทุกอย่างของลิเวอร์พูลในเกมนี้ จริงอยู่ที่เราบทเขาได้แต่เราจบเขาไม่ได้เหมือนกับความรักที่คุยกันอยู่เนิ่นนาน แต่ไม่มีการสารภาพ เราต้องการสารภาพและฟีร์มิโน่ก็คือคำว่ารักที่ไม่อาจหาคำใดมาเทียบเคียง 7 นาทีที่ 87 เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กระชากฟอร์มเกมรับ ที่นิยามได้อย่างเต็มปากว่า world class เปลี่ยนเป็นเกมรุก ซึ่งตรงกันข้ามอย่างสุดขั้ว เพราะเขาคือ world class อาโนคงเก็บกดมากเพราะโดนวิจารณ์ยับ แต่บอลรอดดากซินเชนโก้จนเกือบเรียกรถดับเพลิงมารับ แล้วกระดกบอลลอยคว้างกลางอากาศอยู่อย่างนั้น บังเอิญหรืออาโนจับวางเอาไว้ก็ไม่อาจทราบ แต่ฟีร์มิโน่เช็คตัวลอยคว้างอยู่ตรงนั้นพอดี 8 เขาไม่ได้โหม่งไม่ได้โขกเข้าไปหรอกครับ เขาเพียงแต่บอกรักเท่านั้น 9. ประตูนี้เพื่อคุณแฟนลิเวอร์พูลทุกคน ผมได้ยินเต็มหัวใจเลยว่าแกพูดแบบนั้นตอนทำประตูลูกนั้นเข้าไป แล้วผมก็เกิดคำถามขึ้นซ้ำๆกับตัวเองว่าทำไมไม่ต่อสัญญาวะ อีกปีเดียวไม่ได้เหรอ อยู่ต่อก่อนได้ไหม วันที่นักเตะค่าเหนื่อยแพงที่สุดของสโมสรเรียกฟอร์มโหดไม่ได้ วันนั้นจะมีผู้ชายคนนี้เอ่ยคำว่ารักอยู่ตรงนั้นเสมอ ไม่ต่อสัญญาจริงเหรอ 10 สุดท้ายสมมุติว่าฟีร์มิโน่ไม่ได้ทำประตูนั้น อาโนรอดดากซินเชนโก้ไม่ผ่าน สมมุติว่าเราแพ้ที่ 1-2 คาแอนฟิลด์ความรู้สึกของแฟนบอลตัวเล็กๆอย่างผมก็คือไม่เสียใจ ตอนนี้ผมมีคำถามเดียวที่คิดอยู่ในหัวมาทั้งคืนแล้วก็คือทำไมไม่เล่นแบบนี้ทุกเกมเลยวะ เล่นแบบไม่ต้องได้ประตูอะ แต่ต้องได้ใจก่อนโว้ย แบบนี้แหละที่ต้องการ ขอบคุณพระเจ้า ฟีร์มิโน่รับอำลาลิเวอร์พูลสุดสะเทือนอารมณ์ ดาวเตะเลือดแซมบ้าเพิ่งสวมบทฮีโร่มงประตูในช่วงท้ายเกม ช่วยหงส์แดงเสมอไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลจ่าฝูงแบบสุดมันสกอร์ 2-2 ในเกมลีกสูงสุดเมืองผู้ดีเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับในฤดูกาลหน้าเดอะเรดจะไม่มีบ๊อบบี้อยู่ร่วมทีมอีกต่อไป โดยงานนี้เจ้าตัวเผยกับนักข่าวว่ารู้สึกใจหายจริงๆ เมื่อนึกถึงว่าตนกำลังจะโบกมือลาสโมสรอันเป็นที่รักหลังจบซีซั่นนี้ ผมไม่อยากพูดอะไรมากนักเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะไม่อย่างนั้นผมคงจะสะเทือนอารมณ์ เพราะนี่คือมรดกที่สุดวิเศษ พร้อมกับประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งนี้ ผมมีความสุขมากๆ และขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกอย่างที่เราได้สร้างเอาไว้ที่นี่ แต่มันเป็นสถานการณ์ใหม่สำหรับผม ผมไม่เคยผ่านเรื่องแบบนี้มาก่อน ผมอธิษฐานกับพระเจ้าเยอะมากว่าให้ช่วยคุ้มครองผม และช่วยให้ผมพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ผมทำงานหนักเพื่อพร้อมลงสนามช่วยทีมเสมอ รวมทั้งเราจะสู้ไปด้วยกันจนกระทั่งจบฤดูกาล ผมต้องการจบทุกอย่างให้ดีที่สุด ร่วมกับเพื่อนร่วมทีมของผม ฟีร์มิโน่ระบุ คนละชั้น คาร่าชูฟานไดค์ยอดเซนเตอร์ ชี้แกร่งกว่าวิดิชหลายขุม เจมี่คาราเกอร์กูรูฝีปากกล้าออกมาชื่นชมเฟอร์กิลฟานไดค์ปราการหลังทีมชาติฮอลแลนด์ของลิเวอร์พูลว่ายังเป็นเซนเตอร์ระดับท็อปในปัจจุบัน และยกให้มีฝีเท้าที่เหนือกว่าเนมันยาวิดิชอดีตปราการหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฤดูกาลนี้ฟานไดค์มีผลงานที่ drop ลงไปอย่างชัดเจน และมีส่วนทำให้แนวรับหงส์แดงเสียประตูแบบง่ายๆ โดยเฉพาะในเกมล่าสุดที่มีส่วนทำให้ทีมเสียประตูแรกให้อาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามล่าสุดตำนานหงส์แดงได้ออกมาโพสต์ข้อความชื่นชมฟานไดค์ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าฟานไดค์ยอดเยี่ยมกว่าวิดิชซึ่งเคยเป็นกองหลังระดับท็อปแต่คุณลืมเหตุการณ์ที่เขาต้องเผชิญหน้ากับเฟร์นันโด ตอเรสไปแล้วหรือยัง ทั้งริโอ เฟอร์ดินานด์และจอห์นเทอร์รี่พวกเขาก็เคยมีช่วงฤดูกาลที่ย่ำแย่ในการเล่นอาชีพเช่นเดียวกับผู้เล่นทุกคนซึ่งฟานไดค์ก็กำลังเผชิญอยู่ในฤดูกาลนี้ ผมไม่เห็นว่าจะเคยมีเซนเตอร์คนไหนในยุคของพรีเมียร์ลีกที่สร้าง impact กับทีมได้เหมือนกับฟานไดค์ เมื่อกรานิต ชาก้าเข้ามาหาเรื่องเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนและนี่คือจุดจบของคนที่เข้ามาหาเรื่องเพื่อนของอีบูโกนาเต้ 90 นาทีของเกมที่แอนฟิลด์ขอขอบคุณบทความจากตังกุย สำหรับอาร์เซนอลคงไม่มีโอกาสไหนที่จะลบฝันร้ายในการมาเยือนแอนฟิลด์ได้ดีไปกว่าเกมนี้อีกแล้ว เรื่องบางเรื่องก็หาเหตุผลชัดเจนไม่ได้นอกจากผลงานในสนามแล้วมันอาจจะเป็นเพราะบรรยากาศและอารมณ์ร่วมอันเข้มข้นที่นั่นทำให้พวกเขายังปีนข้ามไปไม่ได้ไปเยือน6ครั้งหลังสุดในลีกจึงไม่มีอะไรติดมือกลับออกมาเลย แพ้1-3 แพ้0-4 แพ้1-5 แพ้1-3 แพ้1-3 แพ้0-4 คือผลลัพธ์ใน6ครั้งนั้นคนล่าสุดที่เก็บคะแนนออกมาได้เกิดขึ้นเมื่อเดือนมกราคมปี 2016 กำลังจะกำชัยเหนือทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมคนใหม่ของหงส์แดงได้อยู่แล้วตอนที่โจอัลเลนซัดตีเสมอ 3-3 นาทีที่ 90 7 ปีแล้วจากการได้แต้มครั้งล่าสุดที่นั่น 11 ปีเข้าไปแล้วจากการเก็บชัยชนะคนล่าสุดออกมาจากแอนฟิลด์มันเกิดขึ้นเมื่อเดือนกันยายนปี 2012 ลูคัส โพโดสกี้กับซานติกาโซล่าทำคนละประตูให้ทีมชนะ 2-0 แต่ตลอด 11 ปีที่ผ่านมาของการรอคอยอาร์เซนอลก็ไม่เคยมีภาพอย่างวันนี้เหมือนกัน วันนี้พวกเขามีคุณสมบัติครบถ้วนสำหรับการเป็นทีมที่จะประสบความสำเร็จคุณภาพเกมคุณภาพโค้ชหัวจิตหัวใจทัศนคติความเชื่อมั่นความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแรงปรารถนาที่จะเป็นแชมป์และคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนมีความห้าวความสดความไม่กลัว มันจึงไม่มีโอกาสไหนเหมาะไปกว่านี้อีกแล้วลิเวอร์พูลจะอยู่ในสภาพไหนไม่ต้องสนใจหรอกเพราะกำแพงใหญ่สำหรับพวกเขาในการมาเยือนคู่ปรับทีมนี้คือแอนฟิลด์ต่างหาก แอนฟิลด์ก็ยังคงเป็นแอนฟิลด์วันยังค่ำการเล่นที่นั่นเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสเสมอมาและก็เป็นตัวของอาร์เซนอลเองที่ต้องพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าวันนี้พวกเขาสามารถข้ามพ้นมันได้ ลองนึกถึงคนที่เคยผ่านมันได้ดูสิอาร์แซน เวนเกอร์ เธียรี่ อองรี เดนิส เบิร์กแคมป์ พาทริก วิเอรา โรแบร์ต ปีเรส เฟเดริก ลุงเบิร์ก ซูแคมเบลมันต้องเป็นบุคลิกที่กร้าวแกร่งทั้งฝีเท้าและหัวจิตหัวใจระดับนั้น แน่นอนครับอาร์เซนอลในเวลานี้คือทีมที่พร้อม แต่นี่คือเกมที่เหมาะมากจริงๆ ที่จะได้รู้ว่าณเวลาที่คิดว่าเราพร้อมแล้วนั้น เป็นความพร้อมระดับไหน มันไม่ใช่แค่ปัจจุบันแต่ยังบอกถึงอนาคตด้วย คงจะมีแฟนบอลอาร์เซนอลบางคนที่มั่นใจ และบางคนที่ไม่ค่อยมั่นใจ กับลิเวอร์พูลเองก็เช่นกัน คงจะมีทั้งคนที่มั่นใจและไม่มั่นใจ การกลับมาเล่นในแอนฟิลด์เป็นเรื่องดีแน่ แต่ผลงาน 2 เกมใหญ่ล่าสุดที่ผ่านมากับทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซี รวมทั้งสถานการณ์ย่ำแย่ในภารกิจแย่งพื้นที่แชมเปี้ยนลีกไม่ชวนให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าเท่าไหร่ ประมาณว่ารอเรื่องตื่นเต้นที่หวังไว้ว่าจะเกิดขึ้นตอนซัมเมอร์ไปเลยทีเดียวก็แล้วกัน กระนั้นขึ้นชื่อว่ารับมืออาร์เซนอลมันก็เป็นเกมที่พลาดไม่ได้ โดยประวัติบอกว่าหวดกับทีมปืนใหญ่ทีไรแอนฟิลด์ได้เร่าร้อนทุกที ยิ่งกับสถานะจ่าฝูงลุ้นแชมป์เต็มตัวด้วยฟุตบอลที่น่าชื่นชมด้วยแล้ว มันก็ยิ่งน่าสนุก เพราะในเวลาเดียวกับที่อาร์เซนอลต้องใช้เกมนี้พิสูจน์ตัวเองลิเวอร์พูลก็มีอะไรต้องพิสูจน์ให้เห็นเหมือนกัน พวกเขาแย่อย่างที่กำลังเป็นจริงหรือ สุดท้ายแล้วสำหรับแฟนบอลของทั้งสองทีม มันมีทั้งเรื่องที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจ ซึ่งเป็นโจทย์ที่ทั้งเจอร์เก้น คล็อปป์ มิเกล อาร์เตต้าและลูกทีมของพวกเขาต้องพยายามปรับแก้กันต่อไป เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีบทวิเคราะห์หนึ่งจากทอมบิตตี้นักเขียนลิเวอร์พูล .com ถึงเรื่องการทดลองในเทรนต์เป็นกองกลางว่าการเล่นได้ดีของโจโกเมสในตำแหน่งแบ็คขวาเกมเสมอเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ประกอบกับสถานการณ์ในลีกที่ลุ้นตัวแชมเปี้ยนลีกยากมากแล้วทำให้มีความเป็นไปได้เหมือนกันที่คล็อปอาจทดลองใช้เทรนต์เป็นกองกลางไปเลยในบางเกมที่เหลืออยู่ของซีซั่นนี้ กองกลางในแบบที่เป็นกองกลางจริงๆไม่ต้องรับผิดชอบตำแหน่งแบ็คขวาที่จะใช้โกเมสเล่น แฟนบอลหลายคนอยากเห็นและพูดกันมานานผมเชื่อว่าคล็อปน่าจะเคยทดลองใช้เขาเล่นกองกลางมาแล้วในสนามซ้อมแต่ยังเห็นว่าเสี่ยงเกินไปที่จะเล่นในสนามจริง ไม่รู้เหมือนกันว่าใน9เกมที่เหลืออยู่จะมีโอกาสได้เห็นอย่างที่บิตตี้วิเคราะห์ไว้ไหม ผมคงคิดว่าไม่แต่ก็นั่นแหละครับในใจคล็อปจะคิดอะไรอยู่เราไม่อาจล่วงรู้ได้ ไว้มีโอกาสเราคงได้คุยถึงเรื่องนี้กันอีกที หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ